ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ เจอกับพี่อ้วนกับ ช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel นะครับ วันนี้เราจะ มา ดูการทำงานการใส่ฟืน แล้วก็การปิดเตารวมถึงการ เอาฟืนออกทั้งหมดเลยนะครับของฐานที่14และ15นะครับ วันนี้เราจะ ใส่ฟืนแบบแนวตั้งนะครับ ถังที่15นี่ผมใส่ไปหน่อยนึงแล้วผมไม่มีฟืนยาวแต่ถังที่14เนี่ยผมใส่ฟืนยาวไปทั้งหมดเลย เราไปดูกันว่า มันเป็นยังไงครับผม นี่ครับ ถังที่14นะครับก็จะเป็น ฟืนยาวขนาดนี้นะครับ นะ ก็จะเป็นฟืนยาวเลยครับนะ เท่ากันหมดถึงฝาถังนะครับยาวเลยนะครับจะเห็นว่ามันยาวลงมาเลยส่วน ถังที่15เนี่ยมันก็จะยาวไม่พอครับมันก็จะ สั้นๆหน่อยมันเป็นแนวตั้งทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวถังที่15นี่ผมจะใส่ ฟืนเล็กๆลงไปไอ้พวกนี้นะครับพวกนี้พวกเล็กๆนี่ลงไปด้วย นะครับแต่ทั้งหมด มันยาวนะครับเนี่ย มันยาวแต่ยาวไม่มากครับผมมีอยู่ส่วนหนึ่งผมก็เลยยังใส่ไม่หมดแต่ว่าถังที่14เนี่ยครับนี่เต็มหมดเลย นะครับ เต็มหมดเลย อันนี้พอแล้วนะครับ ถังที่14นี่พอแล้ว นะครับเนี่ย เราก็จะเตรียมปิดฝาแล้วก็ซีลก็ปิดเตาแล้วนะครับส่วนนี้ผมจะ หาไม้มาใส่หน่อยหนึ่งครับผมนี่เห็นไหมฮะ มันก็จะ เป็น พวกไม้ตั้งตั้งทั้งหมดเลยนะ เราลองมาดูกันว่าแนวตั้งอย่างนี้จะเป็นฐานไหมนะครับ ดินเหลืองครับผมไปเก็บมาจาก อยู่ทางทงหน้าครับเพราะว่าเขา ขุดบ่อครับ ดินพวกนี้มันอยู่ข้างล่างครับผมเห็นว่ามันกวนโคโลเคเลเลยว่าสีเอามา เป็นตัวซีลฝาครับ มื้อนี้เขาก็มาเบิ่งแล้วกันว่าเขาเอาดิน เหลืองนี่มาซีลฝาถังกับเผาถ่านนะครับมันจะเป็นยังไงเนาะครับเดี๋ยวไปดูตอนเฮาซีลฝาเลยครับ ก่อนจะซีลฝานะครับเฮาก็ต้อง ขูด ดินอันเก่ามันออกก่อนนะครับ ตัวนี้ฝา ถังที่4นะครับตัวนี้ ฝาของแต่ละตัวเนี่ยมันติดใส่น้ำกันมาได้ครับเพราะว่า สร้างเขาจอหู้มา บ่คือกันนะครับใส่ร่วมกันบ่ได้เด้อ ขูดออกให้เบิดครับไอ้ ที่ผมเกามันครับ เนี่ยขูดออกง่ายๆครับ ครับ เอากคือเก่าแล้วครับเตรียมฝาคือเก่า ขออนุญาตไปเอาเก้าอี้มาบ้าง นี่ผมก็ ไปเอาฝามาครับฝาเก้าอี้มาแล้วผมไปเอาเก้าอี้มาแล้วมาว่างไป นะครับ เมื่อนี้เห็นเสื้อผ้าเปลี่ยนครับนะ <laughs> เสื้อผ้าเปลี่ยนครับ ตัวนี้ครับเพราะว่า แต่ก่อนจะเห็นใส่ผมใส่เสื้อเก่าโรงงานนะครับเพราะว่า ผมเนี่ย ตอนไปเฮ็ดงานนะครับบ่ค่อยมีเวลาไปซื้อเสื้อผ้าครับ จะซื้อ ยกห้องกับบ่ ใส่กางเกงกีฬาตัวเดียวนอนนะครับพักผ่อน บ่ได้ไปใส่นะครับ มาอยู่นี่มันก็เลย บ่มีเสื้อผ้าใส่ครับเมื่อวานก็มีโอกาสได้ออกไปตลาดครับก็เลยได้ เสื้อผ้ามาหลายชุดครับส่วนมากก็ต้อง ตัวใหญ่แน่นอนครับมันต้องเป็นเบอร์ 2XL นะครับมันก็หายากจังหน่อย ว่าแต่ได้ใส่ เสื้อที่บ่แม่น โรงงานเนาะ บ่แม่นว่าฮักแพงโรงงานนะมันบ่มีใส่เพราะว่าเสื้อส่วนมากที่ผมมีก็เป็นเสื้อโรงงาน ที่ผมใส่ได้ อะมาต่อบัดนี้เข้ามาซีนฝาถังกันต่อ อันนี้ดินเหลืองเข้านะครับ เข้าสิ นี่ครับ มันเหลวๆ เหลวๆนี่สิดีบ่ เอาไปเลือกเอาตัวที่มันเหนียวเหนียวจังหน่อยครับข้างล่าง นี่ ใส่เบิ่งครับก็ยังบ่ร่องครับว่าดินพวกนี้ แต่เก่ามันเป็นดินดำนะครับดินดำดินขี้ตมตรงหนอง ห้วยมะกอกครับ อันนี้เป็นดินเหลือง ถ้ามันบ่แตกมันก็สิ อุดดีครับ นะ แต่ว่า เราเคยใส่ ดินดำนะครับดินดำนี่ มันสิ แตกนะครับเขาสิว่ามันแตก แตกและแข็งข้างนอกนะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นดินเหลืองมั้งครับดินเหลืองนี่มัน ผมอาจจะคิดว่ามันอาจจะคือพวกเครื่องปั้นดินเผาสมัยก่อนแถวพวกบ้านเสี่ยงนะครับ คิดว่ามันจะเหนียวดีครับ ลองเบิ่งครับ เรียบแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปอัดฝาครับ อันฝาแล้วก็สายรัดต่อครับบัดนี้ครับบัดอื่นเราก็ทำความสะอาดเตาออกก่อนครับ สายรัดก็ได้ เอาก็สิใส่ขี้ตมไปใน สายรัดน้ำครับ เพื่อให้เป็นฟิล์มกันอีกสัตว์หนึ่งครับ เอาตัวนี้เหนียวนี้จังหน่อยก็ได้ครับสายรัดเพราะมันเป็นสีอยู่ ครับ เรียวแล้วครับเอากระสี เอาไปขอบ เราก็ วันนี้เราก็จะจุดโดยเตาจรวดฟืนเหมือนเดิมครับ นี่ก็มีอุปกรณ์จรวดฟืนนะครับ นี่ก็จะมี ปี๊บที่เป็นเตานะครับ แล้วก็มีท่อเหล็กสำหรับส่งลม แล้วก็มีพัดลมขนาดเล็ก นะครับ เราก็ใส่ฟืนเข้าไปแล้วครับ นี่ครับ ข้างล่างเป็นแกบนะครับ แกบนี้เป็นตัวจุดของมันครับ นี่ครับ เราก็จะจุดกระดาษครับ ติดกระดาษแล้วครับ กระดาษแล้วจะเปิดพัดลมครับ นี่น้อยนะครับ นี่ครับ พัดลมติดแล้วนะครับ นะครับพัดลมติดกระดาษก็ ติดแล้ว ครับแกบข้างล่างก็ติดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะข้างล่างแกบติดแล้วนะครับ แกบติดแล้ว แกบติดแล้วรถไฟครับ เดี๋ยวเราสักหน่อยครับเดี๋ยวมันดับ ติดแน่ๆครับโอเค เราก็ดันเตาเข้าไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวดันเตาเข้าไปแล้วเปิดพัดลมนะครับ เดี๋ยวมันจะดับครับ นะครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวสักพักไฟก็จะลุกเลย แจกมันก็จะลามติดฟืดครับ เรามาดูเตาสองเราครับ เปิดกระดาษแล้วครับ นี่กระดาษติดไฟ นี้ กระดาษติดไฟแล้วครับ ตัวนี้กระดาษติดไฟเราจะยุ้งเข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมจะยุ้งเข้าไปก่อนครับขออนุญาตวางโทรศัพท์นะครับนี่ เอายุ้งไปแล้วเราก็เปิดพัดลมเลยครับ เดี๋ยวสักพักก็ติดนะครับ ตอนนี้รู้สึกเตาติดแล้วนะครับ ตอนนี้8:50นะครับ ผมจะตีว่า9 โมงแล้วกันครับ9 โมงเนาะ ไปดูอีกทีว่าตอนเตาติดเลยครับว่าเตาจะติด คายแก๊สกี่โมงนะครับ โอเคตามนี้ก็ครับผม เริ่มต้น9 โมงครับ เตาของเราก็ติดแล้วฮะตอน บ่ายโมงนะฮะ ตอนบ่ายโมง ส่วนเตาที่15เนี่ยติดไปแล้วกว่านั้นนี้ครึ่งชั่วโมงครับ ก็ เหมือนกับว่าถ้าใส่ไม้ยาวๆเลยเนี่ยมันจะติดช้ามากเลยครับ อันนี้ก็4 ชั่วโมงกว่าจะติดเลยนะครับ อันนี้ใช้ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งครับก็ติดแล้วนะครับ เตาที่15เตาจรวดที่เป็นกลมๆนะฮะที่เป็นถังสีแต่ว่าตัวนี้ เตาที่14เนี่ย นะติดช้ากว่าเนื่องจากไม้มันยาวนะฮะ ตัวนี้ไม้สั้นกว่าติดไวกว่านะครับ ดังนั้นได้ข้อสรุปคือว่าถ้าไม้ยาวเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการติดของเตาด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเปิดถ่านพรุ่งนี้กันเลยนะครับนะ เราไปดูตอนเปิดถ่านพรุ่งนี้เลยครับนะ จะเปิดถ่านให้ดูพรุ่งนี้ครับ เราก็จะมาเปิดถังครับ ถังที่14 15ครับ เมื่อวานเตาที่14เนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ย ติดยากมากเลยครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ติดง่ายหน่อยเพราะเป็นไม้ธรรมดาทั่วไป วันนี้เราจะมาเปิด กันดูว่าข้างในเป็นยังไงส่วน ดินเหลืองนี่ครับที่ผม เอามาซีนฝามันนะค่อนข้างดีเลยครับ ไม่รั่วออกมาทางจากข้างบนเลยนะครับไม่รั่วออกจากทางฝาเลย เดี๋ยวผมจะมาเก็บไว้บ่อยๆครับไอ้ดินเหลืองๆนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดถ่านกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ โกยทรายก่อนเลยครับ นี่ครับ ถ่านถังแรกครับ ถังที่เราเรียงตรงๆนะครับถังที่14เนี่ย ครับรู้สึกว่ามันจะ โอเคครับแต่ว่ามันจะเป็นการแตก ของไม้ก็ปกติครับไม้มันจะแตกน่าจะคลายความร้อนแล้วแตกนะเห็นไหมฮะ แตกเลยนะครับ นะ ก็สวยงามครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานานนะครับตัวนี้ นานมากเลยแหละนะครับ ส่วนอีกถังหนึ่งก็ สวยเหมือนกันครับนะถังนี้คือถังที่ มันจะมีตัว ไม้ตรงสั้นๆอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ เราก็ใส่พวกไม้ทั่วไปไว้ด้านบนก็สวยงามครับ ไม้แตกครับ ตัวสั้นนี้ก็แตกครับ นี่ครับ เนี่ยถ่าน ของเราก็จะเป็นแบบนี้ครับนะ โอเคเดี๋ยวเทออกแล้วมากรอกใส่ถุงครับผม นี่ครับ ถ่านถังที่14ก็จะมีแท่งยาวอยู่ครับพวกนี้มันจะยาวนะครับยาวเป็น เมตรเลยครับเป็น80เซนครับแต่ว่า เมื่อเผามาแล้วมันจะหักครับมันจะหักเองนะฮะ ในถังนะครับ เนื่องจากความชื้นมันออกไปหมดมันก็เลยจะหัก หมดเลยครับนะ มันจะไม่เป็นแท่งยาวนะฮะแต่ว่ามันข้อดีมันก็คือมันแตกง่ายครับไม่ต้องใช้ค้อนทุบนะครับ พวกนี้ใช้มือ หักๆเอามันก็แตกแล้วนะครับ นี่ครับ ฐานที่15ก็ได้ หนึ่ง กระบะปูนเหมือนเดิมครับ คุณยายดินกำลังกรอกอยู่ครับ ครับโอเคครับ เนี่ยก็ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ ใส่ฟืนนะครับแล้วก็จุดเตานะครับแล้วก็เปิดถ่านนะครับ ก็เสร็จสิ้นครับถังที่14 15ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ